ครับ เอฟ ซี ทุกท่านยามบ่ายๆวันหยุดครับ จางปากจางคอครับ ครับมะตืนตื่นดองฝีมือท่านแม่ครับมะตืนดอง เหมาะขนาด ส้มๆนะครับ กับน้ำพริก พริกย่างเตยๆย่างเตยๆ เสพพริกป่นน้ำตาลน้ำปลา ผงชูรสเห็นน้อยครับผม เด็ดขนาดเด็ดขนาด แค่แม่น้ำลายยำฮ้อนครับผม จะไปลืมใส่ข้าวคั่วเนอะพ่อแม่พี่น้อง แก้เจ็บท้องได้อย่างดีครับใส่ข้าวคั่วเห็นน้อยครับสักเกิงจอนครับ หนึ่งเจ็บท้องครับแก้เจ็บท้องเนอะไปลองพอเถอะ ไปน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มอย่างก็จ้างเด้อ น้ำพริก น้ำอ้อยก็จ้างครับใส่ข้าวคั่วเห็นน้อย มันจะกันเจ็บท้องนะครับเนาะมา หยอกครับพ่อแม่พี่น้องเอเวอรี่หยอก เอเวอรี่บอดี้หยอก ท่ามกลางแมกไม้นานาพันธุ์ครับผม มาโอ้ยส้มปัก น้ำลายย้อยจะเตยแล้วครับน้ำยาย้อยจะเตยแล้วครับปลาทะรุสุดยอดครับ ปลา เด็ดครับเด็ดเด็ดถือว่าเด็ดนะครับ มาครับขออนุญาตแล้วนะครับพี่น้องอดไหวแล้วครับผม